ไม่ว่าผู้ใหญ่ผู้น้อยคนรวยคนจนทาสหรือไทยจะต้องรับเครื่องหมายที่มือขวาหรือหน้าผากเพื่อไม่ให้ผู้ใดทำการซื้อหรือขายได้ถ้าคุณไม่เข้ากับระบบที่มือขวาและที่หน้าผากคุณจะซื้อหมูปิ้งหน้าปากซอยก็ยังไม่ได้คุณจะทำงานประจำรับเงินเดือนก็ไม่ได้เพราะยุคนั้นอาจจะไม่ใช้บัตรเครดิตอีกแล้วครับจะใช้เป็นการที่ทุกคนจะมีเทคโนโลยีที่ฝัง implant เข้าไปในตัว ระบบการปกครองจะรวมเป็นหนึ่งวงเล็บ One World Government หรือรัฐบาลโลกเศรษฐกิจจะเชื่อมต่อไร้พรมแดนครับทุกอย่างจะไร้พรมแดนมาดูวิวรณ์บทที่12ครับ ตามผมมานะครับเพิ่มแรมแล้วตามผมมาข้อที่9นะ พญานาคใหญ่ถูกเหวี่ยงลงมาพญานาคนี้คืองูดึกดำบรรพ์มันเรียกว่ามารหรือซาตานผู้ล่อลวงคนทั้งโลกให้หลงผิดแปลว่ามารซาตานลงมาล่อลวงคนทั้งโลกไหมครับ
ลงมา
มารซาตานคือ อัครทูตาธิบดีคือเป็นทูตระดับอัครทูตาธิบดีเป็น Archangel เวลาที่มันลงมามันล่อลวงคนทั้งโลกมารซาตานจะล่อลวงคนทั้งโลกได้ยังไงเมื่อมันเป็นกายวิญญาณมันไม่สามารถคุยกับเราที่เป็นกายเนื้อได้มันใช้ใครครับ
ใช้คน
มันใช้ผู้ที่มีอิทธิพลของโลก คุณต้องเข้าใจก่อน มันถูกเหวี่ยงลงมาบนโลกพร้อมกับทูตสวรรค์ของมันอ่ะคราวนี้ดูสไลด์ต่อมาครับเรามาดูระบบของรัฐบาลโลกด้วยกันเห็นไหมครับข้าพเจ้าเห็นสัตว์ร้ายตัวหนึ่งขึ้นมาจากทะเลมันมี7หัว10เขา7หัวคือ7ทวีป10เขาคือผู้นำโลก10คน10คนนั้นที่บริหารทั้งทวีปเนี่ยใครมีเรื่องอะไรทวีปนี้คือคนนี้คือคุม มันบริหารแบบนั้น ผมไม่รู้คุณเข้าใจหรือไม่บางคนบอกอาจารย์รู้ได้ยังไงอะว่าเขาคือคนคุณก็ไปอ่านดาเนียลบทที่7สิเขานั้นจะพูดจาจาบจ้วงแปลว่าเขาเล็งถึงคน ไม่รู้คุณเข้าใจไหม
เข้าใจ
แปลว่าเขาเล็งถึงมนุษย์ไม่ได้เล็งถึงอาณาจักรแต่ว่าหัวเล็งถึงอาณาจักร
อืม
นะครับเขาจะมีมงกุฎสวมและแต่ละหัวจะมีชื่อเป็นคำหมิ่นประมาทพระเจ้าเล็งถึงว่า มันถูกประทับตาที่จะหมิ่นประมาทพระเจ้ามันไม่เอาเรื่องราวพระเยซู
อืม
ข้อที่2สัตว์ร้ายที่ข้าพเจ้าเห็นนั้นคล้ายเสือดาวและมีตีนเหมือนหมีและมีปากเหมือนสิงโตพญานาคยกบัลลังก์กับอำนาจยิ่งใหญ่ของมันให้แก่สัตว์ร้ายนั้นฟังดีๆนะครับเรามาดูนะครับพญานาคคือสไลด์เมื่อกี้ บอกว่าพญานาคคือมารซาตานใช่ไหม ล่วงหล่นลงมาใช่ไหม
อืม
ไม่มีพื้นที่ในสวรรค์ใช่ไหมครับแต่พญานาคนั้นยกบัลลังก์ให้กับอำนาจของสัตว์ของมันให้แก่สัตว์ร้ายสัตว์ร้ายคืออะไรครับสัตว์ร้ายที่คล้ายเสือดาวมีตีนเหมือนหมีมีปากเหมือนสิงโตสัตว์ร้ายตัวเนี้ยซาตานเป็นผู้ให้อำนาจกับมัน ไม่ต้องงงครับเดี๋ยวผมพาท่านไปดาเนียลไปดูสัตว์แต่ละอย่างว่าเป็นยังไงพาไปสวนสัตว์ก่อน สไลด์ต่อมาครับเฮ้ยอะไรวะคือเสือดาวคือหมีคือง่ายๆครับปากดั่งสิงโตคือยุคของบาบิโลนสัญลักษณ์ของเนบูคัดเนสซาร์คือสิงโตในยุคเปอร์เซียมีเดียเปอร์เซียเป็นกองทัพใหญ่เดินทัพช้าอุ้ยอ้ายและก็สามารถรบชนะสงครามได้เมืองขึ้นอาณานิคมมา3เมืองคือกระดูก3ชิ้นที่อยู่ที่ปากของหมีเมื่อดาเนียลเห็นแปลว่าหมีตัวนั้นคือมีเดียเปอร์เซียส่วนเสือดาวติดปีกคือยุคของอเล็กซานเดอร์มหาราชนั่นคือยุคของ กรีซหรือมาซิโดเนีย ส่วนสัตว์ตัวสุดท้ายเป็นสัตว์ที่มีความเข้มแข็งมากนะครับสัตว์ตัวนี้มีฟันเป็นเหล็กแล้วก็มีอำนาจไม่เหมือนสัตว์ตัวอื่นเลยซึ่งสัตว์ร้ายตัวนี้บางคนก็บอกว่าก็เป็นตั้งแต่ยุคโรมนั้นกลายพันธุ์มาจนรวมร่างมาเป็นรัฐบาลโลกปัจจุบันแต่ละตัวนี้มีอำนาจของมันอย่างสิงโตจะคำรามเนบูคัดเนสซาร์ชอบจับจ้วงใช้ปากจับจ้วง ส่วนหมีอุ้ยอ้ายนะครับแต่ว่า attack แรงโจมตีแรงมีกำลังเยอะก็คือเปอร์เซีย ส่วนเสือดาวครับอเล็กซานเดอร์มหาราชล่าอาณานิคมจากอีกที่หนึ่งไปสู่สุดปลายอีกที่หนึ่ง วิ่งไวมากและมีผู้นำ4คนก็เลยกลายเป็น4หัวที่กระจายไปทำงานแต่สุดท้ายตายครับไปตายที่อินเดีย
อาเมน
ฉะนั้นอาณาจักรต่างๆที่ล่วงหล่นวัฒนธรรมต่างๆเมื่อประกอบร่างกันกลายเป็นรัฐบาลโลกจะมี7หัว
หัว10 เขา
10 เขา มี ลักษณะคล้ายเสือดาวมีอุ้งเท้าคล้ายๆกับเปอร์เซียส่วนปากจะคล้ายกับสิงโตก็คือจับจ้วงพระเจ้าฉะนั้นแปลว่าโลกทั้งใบจะถูกปกครองโดยอำนาจของซาตานหรือพญานาค แต่มันจะใช้คน10คนปกครอง7ทวีปก็คือ7หัว10เขา ระบบของแอนติคริสต์นอกจากรวมระบบการปกครองมาเขายังจะควบคุมเรื่องระบบการเงินด้วย เรามาดูด้วยกันครับว่าระบบการเงินคืออะไรครับวิวรณ์บทที่13ครับข้อ16แอนติคริสต์7หัว10เขาหรือ7ทวีปนั้นทุกคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของ7ทวีปและผู้นำ10คนจะต้องทำตามนโยบายก็คือเขาจะบังคับไม่ว่าผู้ใหญ่ผู้น้อยคนรวยคนจนทาสหรือไทยจะต้องรับเครื่องหมายที่มือขวาหรือหน้าผากเพื่อไม่ให้ผู้ใดทำการซื้อหรือขายได้เว้นแต่จะมีเครื่องหมายซึ่งเป็นชื่อหรือเป็นเลขประจำของสัตว์ร้ายนั้นถ้าคุณไม่เข้ากับระบบที่มือขวาและที่หน้าผากคุณจะซื้อหมูปิ้งหน้าปากซอยก็ยังไม่ได้ คุณจะทำงานประจำรับเงินเดือนก็ไม่ได้ คุณจะเปิดร้านเจคอบบานขายเนื้อก็ไม่ได้ พอยุคนั้นอาจจะไม่ใช้บัตรเครดิตอีกแล้วครับจะใช้เป็นการที่ทุกคนจะมีเทคโนโลยีที่ฝัง implant เข้าไปในตัว ไม่มีมิจฉาชีพจะตัดแขนคุณไปโกงได้ จะต้องเป็นคุณเท่านั้นในการสแกนจ่ายซื้อขาย และการสแกนจ่ายซื้อขายเกิดขึ้นได้ยังไงต้องเริ่มต้นด้วยการล้มเลิกการใช้ธนบัตรก่อน แล้วจะใช้ล้มเลิกการใช้ธนบัตรได้ยังไงถ้าระบบของไทยบาทดิจิตอล ยังคงทำงานไม่ได้แปลว่าเงินที่เป็นแบงก์จะกลายเป็นเงินดิจิตอลก่อน พอคนชินกับกระเป๋าตังค์ดิจิตอลมีเงินดิจิตอลที่เป็น stable coin เมื่อไหร่ การซื้อขายจึงเกิดเป็นเหมือนการสแกนเหมือน QR code เนี่ยแหละครับแต่ทุกคนในเด็กรุ่นใหม่หรือชนรุ่นเราจะใช้การสแกนแทน จะสแกนได้ยังไงครับถ้าคุณไม่เข้ากับระบบของมัน นั่นหมายความว่าคำพยากรณ์ข้อนี้จะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อมันสามารถทำให้คนในโลกใบนี้หันมาใช้สกุลดิจิตอลได้ก่อน เหมือนผมพูดกับใครบางคน คุณเข้าใจหรือไม่คุณกำลังเข้าใจที่ผมกำลังพูดหรือไม่